สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังครับผมพี่น้อง ไอ เอฟ ซี ครับ สวัสดียามเช้าๆพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่กำลังติดตามที่ยังไม่ได้ติดตามนะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามไม่น่าไม่ได้พี่น้องเนาะตามมาดูไก่นุ่มๆพี่น้องเนี่ย ตัวนี้ รุ่นเจ็ดเดือนกว่าๆพี่น้อง เจ็ดเดือนกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องคิดว่า ตอนนี้น้ำหนักอยู่ประมาณสอง สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อสองแปดสองเก้า ไก่นุ่ม เจ็ดเดือน นุ่มๆเลยพี่น้องใหม่ๆกำลังเริ่ม อันนี้นะพี่น้องกำลังคึก คึกกำลังหาว ใหม่ๆพี่น้อง ช่วงนี้ไก่หนุ่มก็ยัง ช้ำใหม่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อ รออายุก่อนพี่น้องเช็คแล้ว ไอ้ที่ให้รออายุก่อน ช่วงนี้มันจะรุ่นไก่เจ็ดเดือนละพี่น้องไก่เจ็ดเดือนแต่ยัง วันนี้เห็นหยังเพิ่น อันนี้กำลังช่ำ กำลังขุนหัวหารให้พี่น้อง นี่นะพี่น้อง ตัวนี้รอยใหญ่ รุ่นเดียวกันแต่ว่าตัวนี้รอยใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง ตัวนี้นะเอิกโค้งๆเด้อพี่น้องแต่ก็บ่มีตำหนิหยังแต่ก็พูดถึงกับขี้ลายพี่น้อง ไม่ได้บ่บ่ใส่เป็นปัญหาพี่น้อง สวยตัวนี้เกล็ดเกล็ดสามแถวได้พี่น้อง เกล็ดแข้งเป็นเกล็ดสามแถว ในเลี้ยงไก่มาเนี่ยกำลังมีตัวนี้แหละพี่น้อง ได้มา มีตัวนี้แหละพี่น้อง อ๋อ กำลังวุ่นวายกันอยู่พี่น้องเลย เลี้ยง มาอยู่นี่สามปี สี่ปีพี่น้อง กำลังมีตัวนี้แหละพี่น้องเป็นเกล็ดสามแถว มีตัวแรก ตัวแรกเลยพี่น้อง ยังพันธุ์สมบูรณ์ดีไปเลยพี่น้องกำลังช่วงนี้กำลัง ช้ำไปอืมกำลังหาว อืม อืมเนี่ยพี่น้อง กำลังคึก กำลังคึกกำลังห้าว นุ่มๆพี่น้องไว้นุ่มๆ ยังไม่ให้ทำการเช็คเด้อพี่น้องยังไม่ทันเห็นยังทั้งสิ้น เป็นไก่ใหม่ เป็นไก่ใหม่อยู่ทางผมก็ทะเลาะกันล่ะเอ้า อยู่ไก่แม่ละบัด จะได้จับ ซ้ำไปเลย คือตัวเมียแล้วพี่น้อง หนุ่มๆ สวยพี่น้อง ต่อต่อยังตุ่มๆอยู่พี่น้อง ต่อยังไม่มีอะไร ต่อตุ่มๆ รอเลี้ยงรออยู่กันพี่น้องไปเช็ค น้องยังมันมีทำการเช็คเนี่ยกำลัง เลี้ยงบำรุง ไอ้บำรุงไอ้สมุนไพรเฮาน่ะพี่น้อง บำรุงไปก่อนให้เพิ่นคือเก็บเพิ่นหาวก่อน ให้เพิ่นเชื่องกันจังหน่อยว่าให้เชื่องดีอยู่พี่น้อง กำลังปล่อยได้ จับได้แน่บ่ได้แน่ ตัวนี้ก็ เชื่องแน่บ่เชื่องแน่ให้จับแน่บ่ให้จับแน่คือกัน กำลังกำลังหาวแล้ว ตอนนี้ก็คึมฝนตกพี่น้องฝนตก แต่ว่านี่ตกเบิดคือเบิดมือพี่น้องมันนี่ก็คึมเลยล่ะสิตกอีกแล้วฝน ช่วงนี้ฝนฟ้าที่แห้งพี่น้อง ฝนก็ตกหนาวก็หนาวพี่น้อง บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่ สวนล่ะพี่น้อง อากาศดี จะได้ก็ไว้พอกัน เอ็ม พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยฝากติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ซุ้มเล็กๆพี่น้อง แต่พอกัน เอ็ม พี หน้าพี่น้องสวัสดีครับ